สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นการเรียนเรื่อง Factorial Factorial คืออะไรนะคะ เขาบอกว่า Factorial เนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ตัวหนึ่งนะคะที่ใช้ในการคำนวณ เดี๋ยวเรามาดูสัญลักษณ์ที่ใช้แทน Factorial กันเลยนะคะว่ามันเขียนแทนด้วยอะไรนะคะ Factorial n นะคะ สามารถเขียนแทนได้ด้วย n แล้วก็มีเครื่องหมายตกใจข้างหลังเนี่ยอ่านว่า n fact นะคะ หรือจะใช้ตัว n แล้วก็มีขีดเหมือนลักษณะตั้งฉากด้านหน้าก็ได้นะคะจากบทนิยามเขาบอกว่า n fact เนี่ยเท่ากับ n คูณ n ลบหนึ่งคูณ n ลบสองคูณไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงสามคูณสองคูณหนึ่งพูดง่ายๆ เริ่มต้นที่เลขตัวแรกแล้วก็คูณถอยลงไปเรื่อยๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นหก fact นะคะหก fact เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่หกนะคะหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งนะคะ ก็จะได้เท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบนะคะ หรือสี่ fact อ่ะยกตัวอย่างสี่ fact สี่ fact ก็คือสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งนะคะ ก็เท่ากับยี่สิบสี่นะคะ ก็คือคูณถอยหลังลงไปนะคะ ข้อสองนะคะสี่ fact ยกกำลังสอง เดี๋ยวเราจะหาค่าของสี่ fact ก่อนนะคะ ก็สี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งนะคะ แล้วค่อยยกกำลังสอง ซึ่งเราพบว่าสี่ fact เนี่ยมีค่าเท่ากับยี่สิบสี่นะคะ เพราะนั้นสี่ fact ทั้งหมดยกกำลังสองก็คือยี่สิบสี่ยกกำลังสองเท่ากับห้าร้อยเจ็ดสิบหกนะคะ ต่อไปข้อสามนะคะ เป็นแปด fact หารด้วยสาม fact คูณห้า fact นะคะ ตัวนี้ที่จริงแล้วเราควรจะต้องกระจายทั้งหมดนะคะ อย่างแปด fact ตัวนี้เนี่ย จริงๆเราควรต้องกระจายเป็นแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งนะคะ ข้างล่างสาม fact เราควรกระจายเป็นสามคูณสองคูณหนึ่งนะคะ แล้วก็คูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งนะคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าข้างหลังก็คือห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับข้างล่างไหมคะ ที่เป็นห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งตัวนี้เหมือนไหมคะ เหมือน ซึ่งตัวที่เราวงเนี้ยมันก็คืออะไรนั่นเองคะนักเรียนห้า fact กับอะไรคะห้า fact ซึ่งสามารถตัดกันได้ไหมคะ ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตัดไปก็จะเหลือแปดคูณเจ็ดคูณหกนะคะ แล้วก็คูณด้วยสามคูณสองคูณหนึ่ง ค่ะอันนี้ก็ตัด สาม สอง หก นะคะก็เหลือ แปดคูณเจ็ดได้เท่ากับ ห้าสิบหก นะคะ เอ่อแต่ตัวอย่างที่ครูทำเนี่ยครูไม่ได้กระจายห้าแฟกถูกไหมคะครูเอาตัวเนี้ย มาเป็นก้อนข้างบนกับข้างล่างเลยเพราะรู้ว่า เดี๋ยวมันก็จะต้องอะไรกันนักเรียน ตัดกันอ่ะเพราะฉะนั้น มันก็เป็นทริคอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นแปดแฟกข้างบนเนี่ยเรารู้ว่าเราจะต้องกระจายมันอยู่แล้วถูกไหม ในเมื่อเรารู้ว่ามันจะต้องซ้ำกับตัวล่างเราก็กระจายแค่นี้พอแปด คูณเจ็ดคูณหก พอเจอห้าแล้วนะคะ เราใส่แฟกเลย เราใส่แฟกเลยนะคะเพราะว่ามันมีเหมือนกับข้างล่างนะคะแล้วตัวนี้ก็เป็นสามแฟก ห้าแฟกนะคะนี่ก็ตัด นะคะ คิดแบบนี้ก็ได้วิธีที่สอง ก็เหลือเป็นแปด คูณเจ็ดคูณหกนะคะแล้วก็ส่วนด้วยสามคูณสอง คูณหนึ่งนะคะแล้วก็ตัดก็ได้ค่าเท่ากันนะคะ อ่ะต่อไปมาดูข้อสี่นะคะ เก้าแฟกคูณหกแฟกส่วนด้วยสิบสองแฟกคูณสี่แฟกนะคะ ครูขออนุญาตลบด้านบนนะคะ อ่ะ ตรงนี้เก้าแฟกนะคะ เราจะจับคู่กับสิบสองแฟก หกแฟกเราจะจับคู่กับสี่แฟกนะคะ เก้าแฟกกับสิบสองแฟกตัวไหนเยอะคะ สิบสองใช่ไหมคะอ่ะเราจะกระจายตัวเยอะนะคะแต่ตัวน้อยเราจะไม่กระจายนะคะ มันก็เป็นสิบสองคูณสิบเอ็ดนะคะ คูณสิบ นะคะ แล้วก็คูณ เก้าแฟก นะคะ ส่วนหกแฟกข้างบนกับสี่แฟกหกเยอะนะเราก็กระจายหก เป็นหกคูณห้าคูณสี่ใส่แฟกนะคะ และข้างล่างก็เป็นสี่แฟกนะคะ ตัดกันได้ไหมคะ ได้เนาะเก้าแฟกตัดกันสี่แฟกตัดกันนะคะ มันก็เลยเหลือ หกคูณห้านะคะ ส่วนด้วยสิบสองคูณสิบเอ็ด คูณสิบนะคะ แล้วก็เอา ห้าตัด นะหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสองนะคะ ข้างบนก็จะเหลือเป็นหนึ่งคูณหนึ่งนะคะข้างล่างก็จะเหลือเป็น สองคูณสิบเอ็ดคูณสองนะคะก็เป็นเศษหนึ่งส่วนอะไรคะ สี่สิบสี่นะคะก็จะตอบตัวนี้นะ ต่อไปข้อห้าค่ะ ข้อห้านะคะ มันไม่ได้เป็นตัวเลขแล้วค่ะมันเป็นตัวแปรเราก็จะไม่รู้ว่า ตัวไหนเยอะตัวไหนน้อยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอ่า ไม่ใช่สิเรารู้ว่าตัวไหนเยอะตัวไหนน้อยนะคะ จะเห็นว่า n fact กับ n ลบสาม fact เนี่ย นักเรียนคิดว่าตัวไหนเยอะกว่ากัน ต้องเป็น n fac ใช่ เพราะว่า n ลบสามเนี่ยก็คือมีอยู่ n แล้วลบไปอีกสามนะคะ ค่ามันจะน้อยลงนะคะ ส่วน n fac เนี่ย ค่ามันจะมากกว่า n มากกว่า n ลบสามนะ เพราะฉะนั้นเราจะกระจาย n fac ทีนี้กระจาย n fac กระจายอย่างไร มันต้องมีค่าลดไปทีละหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น n ลบหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็น n ลบสองนะคะ ลดไปทีละหนึ่ง แล้วก็เป็น n ลบสามนะคะ จนเจอ n ลบสามด้านล่าง แล้วเราก็ใส่แฟกนะคะ แล้วก็ก็ n ลบสาม แล้วก็ใส่แฟกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ต้องตัดนะคะ ตัด ตัดออกไปก็จะเหลือ n คูณ n ลบหนึ่ง แล้วก็คูณ n ลบสองนะคะ นี่คือข้อห้านะ ต่อไปข้อหกนะคะ n บวกหนึ่งใส่แฟกนะคะ หารด้วย n ลบสองใส่แฟกนะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ตัวที่เยอะจะเป็น n บวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องกระจาย n บวกหนึ่งนะคะ เดิมเป็น n บวกหนึ่ง ค่าลดไปหนึ่งก็จะเป็น n เฉยๆ ถูกไหมคะ แล้วก็ค่าลดไปอีกหนึ่งก็เป็น n ลบหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่าลดไปอีกหนึ่งก็เป็น n ลบอะไรคะ n ลบสองนะคะ แล้วเราก็ใส่แฟก พอข้างล่างเจอ n ลบสองแล้วนะคะ มันทั้งหมดก็หารด้วยอะไรคะ หารด้วย n ลบสอง แล้วก็ใส่แฟกนะคะ ทีนี้ก็เป็นไงกันได้แล้วคะนักเรียนตัดได้ไหมคะ ได้แล้วก็ตัดไปนะคะ มันก็จะเหลือเป็นอะไรคะ n บวกหนึ่งคูณ n แล้วก็คูณกับ n ลบหนึ่งนะคะ นี่คือคำตอบนะคะ หรือจะใส่จุดแทนการคูณระหว่างกันก็ได้นะคะ อ่ะ ต่อไปลองทำแบบฝึกหัดเพื่อตรวจสอบความเข้าใจค่ะนะ เอ่อ เจ็ดแฟก เรารู้อยู่แล้วว่าต้องกระจายใช่ไหม มันเจ็ดแฟกก็จะเป็น เจ็ด คูณหก คูณห้า คูณสี่ คูณสาม คูณสอง คูณหนึ่งนะคะ ได้ผลลัพธ์เท่าใดนักเรียนใส่ไปเลยนะคะ ต่อไปข้อสอง สาม ไอ กำลังสองนะคะ โทษค่ะ สาม แฟกกำลังสองนะ เราก็จะทำเป็นอะไรคะ สาม คูณสอง คูณหนึ่ง เรายกกำลังสองถูกไหมคะ สาม คูณสอง คูณหนึ่ง ได้หก มันตัวนี้มีค่าเท่ากับ หกกำลังสอง หกกำลังสองคือหกคูณหก ได้เท่าไหร่นักเรียนก็ใส่ค่าลงไปนะคะ ต่อไปข้อสาม สิบ แฟก ส่วนด้วย สาม แฟก เจ็ด แฟก นะคะ สิบเนี้ยเราก็คูณกระจายไปเป็น สิบ คูณเก้า คูณแปดคูณเจ็ดถูกไหมคะ เราเจอเจ็ดแล้วเราไม่คูณต่อเพราะข้างล่างมีเจ็ด เราก็ใส่เป็น เจ็ด fac เลยนะคะ ข้างล่างก็เป็น สาม fac เจ็ด fac นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัด นะคะ พอได้ตามนี้เสร็จนะคะ ก็จะเป็น สิบคูณเก้าคูณแปดนะคะ ส่วนด้วยสาม คูณสอง คูณหนึ่งนะ แล้วเราก็ตัดกัน สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปดนะคะ มันก็จะเป็น สิบคูณสามคูณสี่ นะคะ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ต่อไปข้อสี่นะคะ ข้อสี่เราก็ต้องจับคู่นะคะ เจ็ด fac คู่กับ สิบ fac หก fac คู่กับ ห้า fac นะคะ นี้เจ็ด fac กับ สิบ fac เนี่ย ตัวที่เยอะคือ สิบ fac ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น เจ็ด fac เราจะไม่กระจายนะคะ เราจะใส่เป็น เจ็ด fac ไปเลย สิบ เราก็ใส่เป็น สิบ คูณเก้า คูณแปดนะคะ คูณเจ็ด แล้วก็ใส่ fac นะคะ หก fac ข้างบนเราก็กระจายเป็น หก คูณห้า fac นะคะ ข้างล่างก็เป็น ห้า fac ถูกไหมคะ ตัดไหมคะ ตัดนะคะ ห้า fac เจ็ด fac เราตัดนะคะ แล้วก็ หก หก เราก็ตัดแม่สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปดนะคะ มันก็จะเหลือเป็น หนึ่ง ส่วนด้วย สิบ คูณสาม คูณสี่นะคะ ก็จะเท่ากับ เศษหนึ่งส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ อ่ะ ต่อไปข้อห้านะคะ n fac ส่วน n ลบสอง fac เราก็ต้องกระจายข้างบนถูกไหมคะ n fac ก็เป็น n คูณ n ลบหนึ่ง คูณ n ลบสองนะคะ แล้วก็ใส่ fac ข้างล่างก็เป็น n ลบสอง แล้วก็ ใส่ fac ถูกไหมคะ แล้วเราก็ ตัดทอนนะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่คะนักเรียน n คูณ n ลบหนึ่ง นะคะ ก็จะตอบข้อ กอไก่นะคะ ต่อไปข้อหกนะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ n บวกสอง คูณ n ลบบวกหนึ่ง คูณ n นะคะ คูณ n ลบหนึ่ง แล้วก็ใส่แฟกถูกไหมคะ ข้างล่างก็เป็น n ลบหนึ่ง ใส่แฟก นะคะ แล้วเราก็ตัดทอนนะคะ ก็จะเหลืออะไรคะ n บวกสอง คูณ n บวกหนึ่งนะคะ แล้วก็คูณกับ n นะคะ ก็จะตอบข้อ อ่ะ คอควาย ตอบข้อคอควายนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ